ขอทราบเหนือขบวนที่สองสามสามรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุรินทร์ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ สองสามสามรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุรินทร์ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งค่ะรถขบวนที่นี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสามเสนชุมทางบางซื่อหนึ่งป้ายรถกมสิบเอ็ดบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิตเชียงรากน้อยบางปะอินอยุธยาชุมทางบ้านภาชีหนองสีดาสระบุรีชุมทางแก่งคอยมาบกระเบาผาเสด็จหินรับ มวกเหล็กกลางดงปางอโศกบันไดม้าปากช่องซับม่วงคลองขนานจิตบ้านใหม่สำโรงสีคิ้วโคกสะอาดสูงเนินกรุจิกโคกขวดภูเขาราชนครราชสีมาชุมทางถนนจิระท่าช้างจักราชบ้านหินโคนหินดาดห้วยแถลงหนองกระทิงรำไปมาศทเมนชัยบ้านแสลงพันธ์บุรีรัมย์ห้วยราชกระสังหนองเต็งรำชีปลายทางสถานีสุรินทร์ รถขบวนที่นี้เป็นรถไฟฟรีเพื่อประชาชนค่ะสำหรับผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อขอรับตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วด้านข้างอาคารสถานีค่ะขอบคุณค่ะ